สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare หรือ Warzone นะครับผม วันนี้เราจะมาแต่งปืน MCA1 สำหรับสายลุยเล็งไวความคล่องตัวสูงครับ สายนี้จะเน้นยิงระยะใกล้ระยะกลางจะไม่เน้นแคมป์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอตัวอย่างกันครับ วันนี้ผมลงเล่นทีม Deathmatch นะครับ ก็อยู่ในโหมด Gun Runner ครับ ก็เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถความคล่องตัวสูงครับ วิ่งไวครับ นะครับเราได้ยินเสียงปืนแถวๆนี้ครับเดี๋ยวรออ้าว โดนไปนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยๆโอเคเยี่ยมมากครับผม นะครับ เดี๋ยวยิงสวนเลยครับน่านะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถ scope ไวยิงสวนได้ไวฝ่า ครับ ก็ นี่ครับเราจะขึ้นตัวคล่องตัวไวครับ ยิงระยะนี้ก็เห็นไหมครับ ก็นิ่งพอสมควรครับ ไม่ดีดมากครับ ครับ นะครับเห็นไหมครับเราสามารถยกปืนได้ ไวฝ่า มาเนี่ย ยิงก่อนได้เปรียบครับเห็นไหมครับ ก็ไปเลยครับนี่ครับมันความคล่องตัวสูงมาก เหมาะสำหรับระยะใกล้นะครับระยะกลางยังพอได้ครับ แต่ถ้าระยะไกลนี่ไม่ไหวครับระยะไกลนี่ต้องใช้ปืน อื่นแทนครับ ก็ระยะใกล้นี่สบายมากครับสำหรับ ถ้าแต่งปืนสายนี้ครับเห็นไหมครับระยะนี้ก็โอเคครับยังได้อยู่ครับ ยิงได้รวดเร็ว เดี๋ยวเรามาแต่งปืนกันครับครับเริ่มแรกเลยครับ แล้วก็จะเน้นที่ความคล่องตัวนะครับเราก็จะเน้นที่กระบอกปืนสั้นนะครับ ถ้าใครเวลยังไม่ถึงก็ใช้กระบอกปืนขนาดอื่นก่อนได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นอันสุดท้ายครับ มันสามารถมีเก็บเสียง คือให้เราดูตรงที่เขียนว่าโปรและสีเขียวเป็นหลักนะครับ ตรงค่านี้จะสำคัญมากกว่าค่าข้างล่างครับ ตรงนี้จะเพิ่ม walking นะครับ เพิ่ม stable นะครับ ก็เพิ่ม อะไรนะ ให้มันคงที่ ไม่ดีดมากครับ นะแต่ผมจะใส่เลเซอร์ช่วยนะครับ เพื่อที่ทำให้ เล็งได้แม่นขึ้นครับ เล็งไวขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นตัวได้ไว จะใส่เป็น track laser ครับ ก็คือเราเล็งปุ๊บ track laser ถึงจะทำงานนะครับ เลเซอร์จะไม่ทำงานตลอดเวลา นะครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวครับ แล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มความคล่องตัวเพิ่มเข้าไปอีกครับ โดยการใส่ Nostock ครับ ถ้าใครเวลยังไม่ถึงครับ ก็ใส่เป็นท้ายตัวอื่นก่อนได้ครับ แต่ถ้าถึงแล้วก็ใส่เป็น Nostock ครับ เราจะเพิ่มฟางเห็นไหมครับ ค่าโมสูงมากครับ จะทำให้ขึ้นตัวได้ไว เวลานั่งยองก็สามารถขึ้นไวด้วยครับ ไม่ช้าครับ แล้วก็ under barrel ครับ คือใต้กระบอกปืนนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ให้สามารถนิ่งหน่อยครับ ไม่ให้ดีดมาก ก็ใส่ที่ ใส่กิฟต์นะครับ เพื่อให้ควบคุมปืนได้ง่ายขึ้น ครับ แล้วก็ส่วนปืนครับ ส่วนปืนนี่ก็ผมใส่เป็น 60 นัดครับ เพื่อที่ให้ยิงได้ต่อเนื่อง ครับ มันจะลดค่าโมกับค่า control นิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีใส่อย่างอื่นแล้วเพื่อเพิ่มค่าโมนะครับก็เพื่อให้เรายิงได้ หลายคนขึ้นครับ ไม่งั้นเราจะแม็กหมดก่อนครับ กระสุนหมดก่อน ครับ ก็ครบแล้วครับมานี่ครับ ถ้าใครชอบช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ